สวัสดีค่ะ Home Buyer Hot deal มาแล้วค่ะ วันนี้ต้องมาซ้ำอีกรอบนึงนะสำหรับอณาสิริ บางนา เพราะว่าโอ้โหติดอกติดใจจริงๆ กับบรรยากาศสวยๆ ของโครงการของ Lake ยี่สิบหก ค่ะ ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าโครงการเลย โอ้โห เข้ามาแล้วเนี่ย feel good จริงๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือดีไซน์การออกแบบบ้านของเขาค่ะ มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แต่ว่าเป็นความสวยแบบพอดีพอดี นี่คือไอเดียแนวคิดที่ได้มาจากคำว่า lagom ค่ะ เป็นภาษา Swedish นะคะ แปลว่าสมดุลความพอดีที่ลงตัวนั่นเอง โอ้โห ลึกซึ้งจริงๆ วันนี้พามาดูทาวน์โฮมค่ะ เป็นแบบที่ชื่อว่า Mys นะคะ ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตรนะคะ แปลงที่ดินเริ่มต้นประมาณ สิบเจ็ด ตารางวาขึ้นไป ส่วนพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันด้านในเนี่ยเขาออกแบบให้เป็นห้องนอนใหญ่ๆ สองห้องเลยนะ มี สอง ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่น แล้วก็บริเวณโรงรถจอดได้ สอง คัน ซึ่งหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตรเนี่ยจอดสบายๆนะคะ ไม่ต้องเอาอีกคันนึงไปแปะไว้หน้าบ้าน ให้มันเป็นปัญหากับเพื่อนบ้านในอนาคต ส่วนงานดีไซน์นะคะ เป็นธีมที่เรียกว่า Modern Mediterranean ค่ะ การเลือกใช้สีจะสว่างสบายตา สีขาว สีครีม สีน้ำตาล แล้วก็รวมถึงการตกแต่ง facade ด้านหน้า เห็นไหมคะ มีความแตกต่างไม่ได้เหมือนกันเป็นพืชนะในแต่ละบล็อก เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นทาวน์โฮมที่ไม่ซ้ำซากจำเจค่ะ มีความแตกต่างไม่เหมือนกัน ดูได้นาน ดูได้ไม่เบื่อ และนี่คือ Home Buyer Hot deal เพราะฉะนั้นนอกจากราคาทาวน์โฮมสองชั้นที่นี่ที่ราคาดีๆจับต้องได้ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทแล้วเนี่ย มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ ฟรีค่าส่วนกลาง แล้วก็ถ้าคุณเข้ามาจองในกำหนดเวลาที่โครงการกำหนดไว้เนี่ย มีโปรให้เลือกด้วย จะเป็นรับเงินคืนไหม หรือว่าจะรับเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งไปทั้งหลังเลย รวมคิดเป็นมูลค่าสูงสุดถึง สองแสน บาท แล้วก็สำหรับคนที่เครดิตดีๆนะคะ ทำตัวดี คุณสามารถเลือกสินเชื่อพิเศษได้ด้วยนะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนต่ำๆ สบายๆ ค่ะ ล้านละ สามพันห้าร้อย บาท หรือว่าต่อเดือนเป็นค่างวดก็สักประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้ แล้วก็การพิจารณาของสถาบันการเงินด้วย อ่ะ ทีนี้ได้เวลาที่เราจะเข้าไปดูพื้นที่ที่มีความ lagom พื้นที่ที่มีความพอดีสำหรับทุกๆคนในการอยู่อาศัยที่สะดวกสบาย เชิญค่ะ มาเชิญค่ะ โอ้โห ว้าวไหม ต้องว้าวสิคะ นี่คือพื้นที่ภายในทาวน์โฮมแบบ Mys ของอณาสิริบางนาค่ะ ส่วนแรกสำคัญมาก ๆ เลยนะ เวลาที่เราเข้ามาดูบ้านเนี่ย มันต้องเป็น feeling ค่ะ เป็นบรรยากาศภายในบ้านที่ปลอดโปร่ง สว่าง สบายตา นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะการออกแบบค่ะ อย่างแรกเลยก็คือประตูหน้าบ้าน แล้วก็ประตูหลังบ้าน มาตรฐานเนี่ยจะเป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆนะคะ รับแสงธรรมชาติได้ดี แล้วก็อย่างที่สองคือบริเวณบันไดทางขึ้นบันไดเนี่ยจะมีช่องแสง แล้วก็รวมถึงบนหลังคา มีช่องแสงสกายไลท์รับแสงธรรมชาติจากบนหลังคา ลงมาจนถึงพื้นที่ชั้นล่างของบ้านได้เลย แล้วก็อย่างที่สามก็คือ Layout ค่ะ นี่พื้นที่ใช้สอยชั้นล่างเห็นไหมคะ เปิดเป็น Open Space เพราะฉะนั้นมันจะได้ความกว้าง มันก็ยิ่งได้ความโปร่ง ได้ความโล่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงจะได้ความสะดวกในการอยู่อาศัยด้วย เพราะว่าชีวิตจริง พื้นที่ชั้นล่างก็คือ Common Area ที่ครอบครัวใช้เวลาร่วมกัน ก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะจัดสรรพื้นที่โซนด้านหน้าเป็น Living รับรองแขกไปในตัวก็ได้ แล้วก็ด้านในก็ค่อยเป็นโต๊ะอาหาร รูปแบบของเฟอร์นิเจอร์ รูปแบบงานตกแต่งเนี่ย อันนี้คือบ้านตัวอย่างนะคะทำให้ดูเป็นไอเดีย แล้วก็วางให้เราเห็นว่าขนาดพื้นที่เนี่ย มันสามารถวางโซฟานี้นะ มันสามารถมีโต๊ะกลางแบบนี้ แล้วก็รวมถึงชั้นวางทีวี อันนี้ชอบมาก คือเห็นไหมคะ ตัวบันไดรูปทรงที่หลุบเข้าไปเนี่ย มันทำให้ผนังด้านนี้ มีความกว้างมากเลย ระยะห่างในการดูทีวี จอใหญ่ๆแบบนี้ดูได้สบายตาค่ะ โอ้ สวย บ้านตัวอย่างนี้สวยจริงๆ และด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นล่างนะคะ ออกแบบดีนะ อย่างที่บอกพอดีที่ลงตัว นี่ไง โซนแห้ง แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่อาบน้ำ เราใส่ shower box เข้าไป ใส่ตู้อาบน้ำเข้าไป ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ครบทั้ง สอง ฟังก์ชันเลย แห้งแล้วก็ shower ทีนี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน อ้อ หลังทีวีใต้บันไดค่ะ มีห้องเก็บของเตรียมไว้ให้นะเห็นไหมเอาของมาเก็บได้ บ้านจะได้ไม่รกมากค่ะ ทีนี้เราก็ขึ้นบนชั้นสองกันดีกว่า คือชอบค่ะ เนี่ยประโยชน์ของสกายไลท์ทำให้โถงกลางบนชั้นสองเนี่ยสว่าง แล้วก็แสงธรรมชาติเนี่ยทะลุลงไปถึงพื้นที่ชั้นล่างเลย ดีมากอ่ะ ส่วน Layout ฟังก์ชันบนชั้นสองนะคะ อย่างที่บอก ทาวน์โฮมของที่นี่ Mys แบ่งเป็น สอง ห้องนอนใหญ่ๆ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนค่ะ ห้องด้านหน้าแล้วก็ห้องด้านหลัง แล้วตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะสำหรับทั้งสองห้องแชร์ร่วมกันนี่ค่ะ โอ้โห ห้องน้ำส่วนกลางกว้างๆนะ ใช้งานสะดวกแล้วก็มีความพิเศษทำประตูสองทางไว้ให้ นี่ค่ะ เห็นไหมอำนวยความสะดวกให้ Master Bedroom เขาห้องนอนที่อยู่ด้านหน้า ให้มีความพิเศษนิดนึง แล้วก็ห้องนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ ความกว้าง เต็มพื้นที่หน้าบ้าน ห้าจุดห้า เมตร แล้วก็ยิ่งโปร่งมากขึ้น เพราะว่าฝ้าเพดาน ceiling ของห้องนี้ สองเมตรเจ็ดสิบห้า เซนค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหน้าต่างที่บานใหญ่มากเลยนะ อันนี้จะมีส่วนตกแต่งเข้ามาปิดนิดนึง โอ้โห คือสวยอ่ะ ทำให้ดูว่าสามารถมีเตียง king size นี่มีมุมนั่งเล่นส่วนตัว แล้วก็ด้านนี้แล้วแต่ไอเดียค่ะ คุณจะออกแบบให้เป็น walk-in closet หรือว่าเนี่ยแบบเนี้ยกั้นด้วยผ้าม่าน ง่ายๆ เออ มันดูเบาๆ สบายๆ ด้วยนะ ลงตัวจริงๆสำหรับห้องแต่งตัว walk-in closet แล้วก็การใช้ห้องน้ำก็แน่นอนประตูสองทาง เข้าห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบาย ทีนี้มาดูห้องด้านหลังค่ะ โอ้โห สวยงาม หวานมาก คืออย่างที่บอกเขาแบ่งเป็นสองห้องนอนใหญ่ๆ แบบนี้เลย ห้องด้านหลังก็กว้าง ห้าจุดห้า เมตร เพราะฉะนั้นความสะดวกสบายเนี่ยหายห่วงค่ะสำหรับชีวิตส่วนตัวเตียงใหญ่ๆ เฟอร์นิเจอร์ ห้องนอนต่างๆ ทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถจัดวางได้อย่างลงตัว หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ห้องนอนเพิ่มอีกสักห้องหนึ่งอ่ะ มี baby มีลูกสองคนน่ะทำยังไงทำได้ค่ะ สามารถเพิ่มเติมในส่วนของผนังเบาให้เป็นสองห้องนอนที่อยู่ด้านหลังเหมือนทาวน์โฮมทั่วไปก็ได้ทำไม่ยากค่ะ นึกไม่ออกว่าทำยังไง เข้ามาดูที่โครงการมีแบบมีตัวอย่างให้ดูเสร็จเรียบร้อยเลย สวยโอ้ยค่ะ อย่างที่บอกแต่แรกว่าติดอกติดใจเหลือเกินกับบรรยากาศของ Lake ยี่สิบหก ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าโครงการอณาสิริบางนา คือ บรรยากาศภาพรวมสำหรับการอยู่อาศัยเนี่ยมันสวยงามน่าอยู่จริงๆ แล้วก็การวางผังของโครงการอณาสิริบางนาทั้งหมดนะคะ ก็สอดคล้องกับบรรยากาศริมทะเลสาบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยพื้นที่ส่วนกลางของโครงการเป็นอาคารคลับเฮาส์ตรงนี้เนี่ยวางไว้อยู่ริม lake แล้วก็รวมถึงพื้นที่สวนพักผ่อนเป็นพื้นที่สีเขียวด้วย อยู่ริม lake ทั้งหมด นั่นหมายความว่าลูกบ้านทุกหลังที่อยู่ในโครงการสามารถออกมาชื่นชมบรรยากาศแบบนี้ ได้เท่าเทียมกันการวางผังบ้านแต่ละหลังแต่ละตำแหน่งเนี่ยสามารถเดินมาจ็อกกิ้งมาปั่นจักรยานมาที่ส่วนกลางตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายมาทำอะไรบ้างคะนี่ มาว่ายน้ำสระว่ายน้ำระบบเกลืออยู่ริม lake สวยๆแบบนี้มานั่งเล่นพักผ่อนในบรรยากาศที่เป็น semi outdoor รับลมรับอากาศบริสุทธิ์หรือว่ามา fitness room โอ้โหคุณเอ๋ยวิ่งบนสายพานนะเนี่ย เห็นวิวทะเลสาบเต็มเต็มตาสวยมากแล้วก็ด้านนอกพื้นที่สวนพักผ่อนนะคะมีสนามเด็กเล่นมีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็รวมถึงลูกบ้านทุกหลังสามารถมาใช้ประโยชน์สามารถมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ได้สมจริงที่สุดเลย บรรยากาศดีมาก สูดอากาศค่ะ เต็มปอดค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากทีเดียวสำหรับคำว่าคุณภาพชีวิตที่ดีก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะจะบอกว่าเส้นทางหลักที่เข้ามาที่โครงการเนี่ยเป็นเส้นทางเฉพาะลูกบ้านของแสนสิริเท่านั้นนะคะแล้วแต่ละโครงการเขาก็จะมี main gate ส่วนตัวของแต่ละโครงการมีรปภ.มีกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลการเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีระบบที่เรียกว่า Lift ยี่สิบสี่ เป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะที่แสนสิรินำเข้ามาเชื่อมโยงกับระบบการรักษาความปลอดภัยที่มีอยู่เดิมเพื่อยกระดับเพื่อยกประสิทธิภาพการรักษาความปลอดภัยให้สูงขึ้นอีกระดับหนึ่งและนอกจากนี้ location ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการโอ้โหคุณเอ๋ยเดินทางไม่ยากเลยนะ Lake ยี่สิบหก มาจากโครงการอยู่บนถนนบางนา-ตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบหก ค่ะเลี้ยวเข้ามาในซอยรัตนราษฎร์นะหรือว่าซอยทางเข้าตลาดบางบ่อนี่แหละค่ะเสร็จแล้วก็แยกเข้ามาที่ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งสาม นิดเดียวเท่านั้นค่ะนิดเดียวจริงๆเอาเป็นว่าถ้าคุณดูจากภาพมุมสูงหรือว่าจิ้ม Google Map ดูเนี่ยจะเห็นว่าจากโครงการออกไปที่ถนนใหญ่บางนา-ตราดเนี่ยสักกิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนอกจากนี้เชื่อมออกไปทางด้านของเทพารักษ์ก็ได้ด้วยเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานในพื้นที่อุตสาหกรรมในโซนนี้นะคะใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นบางนา-ตราดสมุทรปราการฉะเชิงเทราชลบุรีได้หมดเลยนะเพราะว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆมาดูที่นี่ค่ะทาวน์โฮมมิสของอณาสิริบางนาโอ้โหการออกแบบเนี่ยไม่มากไม่น้อยแต่พอดีแล้วก็ลงตัวพื้นที่ขนาดที่ดินเริ่มต้นประมาณ สิบเจ็ด ตารางวาขึ้นไปนะคะพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน ห หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ราคาจับต้องได้ค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้น สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท มีโปรโมชั่นก็คือฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่วนกลาง มีโปรโมชั่นเงินคืน หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังมูลค่าสูงสุด สองแสน บาท ถ้าหากว่าจองในช่วงระยะเวลาที่โครงการเขากำหนดไว้ แล้วก็รวมถึงสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษค่ะสำหรับคนที่เครดิตดีๆ ผ่อนต่ำๆ ผ่อนเบาๆ ล้านละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง อยากให้คุณได้เข้ามาเห็นของจริง มาดูบ้านจริง มาดูบรรยากาศสวยๆ แบบนี้ รับรองว่าตัดสินใจได้ไม่ยากอย่างแน่นอน ที่นี่อณาสิริ บางนา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ